สื่อกอสซิป Page Six ของอเมริกาประโคมข่าวว่าประเทศไทยสั่งแบนหนังฮอลลีวูดเรื่อง No Escape หลังได้เห็นตัวอย่างหนังที่สะท้อนเรื่องราวของครอบครัวชาวตะวันตกที่มาพักผ่อนในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ต้องเจอกับเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองแบบไม่คาดฝันค่ะถึงนั้นบริษัท Handmade Distribution ซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายหนังเรื่องนี้ในบ้านเรา ก็ยืนยันว่าคอหนังชาวไทยจะได้ชม No Escape ในวันที่ สิบ กันยายนนี้อย่างแน่นอน แต่จำกัดอายุผู้ชมที่ สิบห้า ปีขึ้นไป เพราะมีประเด็นอ่อนไหวทางการเมืองและก็ฉากความรุนแรงค่ะ หนังเรื่อง No Escape ถ่ายทำที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อ สอง ปีก่อน นำแสดงโดย สอง พระเอกแถวหน้าโอเวน วิลสันและเพียซ บรอสแนนค่ะ ส่วนดาราลิตี้ไคลี่ย์ เจนเนอร์ น้องสาวต่างพ่อของคิม คาร์ดาเชียน ก็ปาร์ตี้ฉลองวันเกิดอายุครบ สิบแปด ปีร่วมกับครอบครัวแล้วก็แก๊งเพื่อนเมื่อวันก่อน แต่ที่ทำให้วันเกิดปีนี้เป็นที่จดจำ คงหนีไม่พ้นแรปเปอร์หนุ่ม Tyga ที่ลือกันว่าเป็นแฟนหนุ่มของไคลี่ ถอยรถเฟอร์รารี่สีขาวราคากว่า สิบ ล้านบาทมาให้เป็นของขวัญ เล่นเอาไคลี่เซอร์ไพรส์ไม่น้อยเลยละค่ะ